สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับมหายุทธ์หลินตงของพวกเราและวันนี้จะเป็นตอนที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยลินหลังเทียนตอนที่ข้าอยู่แค่ครึ่งก้าวขอบเขตสำแดงเดชเจ้ายังรับมือกับข้าไม่ได้เลยตอนนี้ข้าอยู่ขอบเขตสำแดงเดชขั้นสูงแล้วระดับเดียวกับเจ้าเจ้าคิดว่าจะสู้ข้าได้อย่างนั้นหรอ เหลวไหลคนอย่างข้าจะไปแพ้ให้กับคนอย่างเจ้าได้อย่างไรมาสู้กันต่อเลย เอาละงั้นก็พอแค่นี้ละ ยอดเขาคุกทมิน มันก็เป็นเพียงแค่สมบัติวิญญาณระดับปฐพีหลินตงแกคิดว่ามันจะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นหรอเรียกวิญญาณบรรพกาลในร่างของเจ้าออกมาซะไม่อย่างนั้นนี่จะเป็นที่ฝังศพของเจ้า ยอดเขาคุกทมินบวกกับหลุมทมินกลืนกิน ถ้าไม้ตายแปลกๆนี่มันอะไรกันมันทำให้ข้าขยับตัวไม่ได้ราวกับว่าติดอยู่ในโคลนการโจมตีทั้งบนทั้งล่างนี่มันหรือว่าข้าลินล้างเทียนจะเงากระดูกจระเข้สวรรค์ ข้าจะพูดอีกครั้งเผยไพ่ตายของเจ้าออกมาซะไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็เจ้าจะไม่มีโอกาสได้ใช้มันอีกแน่ น้อยแก ไอเด็กเวรนี่จงใจบีบบังคับให้ข้าต้องเผยไพ่ตาย ไม่ว่าจะยังไงก็ตามไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามข้าจะต้องฆ่ามันให้ได้ ปรมาจารย์มู่ ฟึบ หืมเกือบหลบไม่พ้นแน่ ในที่สุดก็ออกมาแล้วสินะ เจ้าหมอนี่จัดการไม่ได้ง่ายๆเลยจริงๆขนาดข้าใช้การโจมตีทุกอย่างของข้าไปหมดแล้วก็เถอะ ไอเด็กเวรนี่ทำกับข้าไว้แสบนัก ปรมาจารย์มู่ฆ่ามันซะ หลินตงเจ้าเคยเป็นเพียงแค่มดปลวกตัวหนึ่งข้าพลาดจริงๆข้าน่าจะเหยียบเจ้าให้จมดินตั้งแต่อยู่ที่สุสานโบราณไม่ว่ายังไงซะวันนี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ ไม่ เจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าเด็กนั่นอีกต่อไปแล้ว ว่ายังไงนะปรมาจารย์มู่ นอกจากนี้ยังมีการดำรงอยู่ของตัวตนที่มีพลังไม่ด้อยไปกว่าข้าผู้นี้เลยต่อให้ข้าทุ่มสุดกำลังอย่างเต็มที่ก็คงไม่สามารถจัดการเขาได้ ถอยกันเถอะ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ปรมาจารย์มู่ วิญญาณบรรพกาลนั่นช่างน่าทึ่งจริงๆสามารถหลบหนีได้ในทันทีเลยเจ้าเด็กนั่นน่าประหลาดใจจริงๆแต่ว่าไม่ว่ายังไงเจ้าก็ไม่มีทางรั้งข้าไว้ได้หรอกรวมถึงตัวตนที่อยู่ในร่างของเจ้าเด็กนั่นด้วย เจอกันครั้งหน้าบางทีอาจจะเป็นจุดจบของเจ้าหลินตงฝากไว้ก่อนเถอะข้าหลินหลังเทียนจะต้องดับลมหายใจของเจ้าด้วยตัวของข้าเอง จงใช้ชีวิตที่เหลือของเจ้าให้มันดีเถอะฮ่าฮ่าฮ่า ฮึเจอกันคราวหน้าข้าไม่ปล่อยให้พวกเจ้ามีโอกาสเช่นนี้อีกแน่ ฮึเจ้าพวกนั้นหมูอะไรของมันนักหนา บอกว่าแม้แต่ข้าก็ไม่สามารถรั้งพวกมันไว้ได้อย่างนั้นหรือ ถ้าข้าออกโรงจริงๆแล้วก็พวกมันจะไม่ถูกข้าบดขยี้ภายในพริบตาเลยงั้นหรือ เสี่ยวเตียวขนาดนั้นเลยงั้นหรือ แล้วทำไมเจ้าไม่ลงมือจัดการพวกมันในทีเดียวเลยล่ะ ฮึข้าเกียจค้านเกินไปที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ ทั้งเจ้าเด็กนั่นยังเก็บวิญญาณของตาแก่นั้นไว้กับตัวตลอดเวลาอีก และตาแก่นั่นก็เจ้าเล่ห์มากๆ นับว่าเป็นปัญหามากจริงๆ เฮ้ มีใครที่สามารถทำให้เจ้าเจอเรื่องยุ่งยากแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ฮึถ้าไม่ใช่เพราะข้อจำกัดในร่างวิญญาณนี้ละก็นะ จ้าจ้าจ้าเสี่ยวเตียวผู้เป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้า ดูเหมือนว่าพี่ใหญ่ที่เจ้าพวกนั้นพูดถึงจะอยู่ในสมรภูมิโบราณนี้เหมือนกันนะ เป็นถึงพี่ใหญ่ของพวกนั้น เกรงว่าจะต้องเป็นคนที่โหดเหี้ยมไม่น้อยเลยละ เอาเถอะ ถ้าหากพวกเขาคิดจะลองดีกับข้าจริงๆแล้วก็ข้าก็คงไม่ปล่อยเขาไปเช่นกัน ก็นะ ต่อให้พวกนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็เถอะ ผลที่ตามมาก็คงไม่ต่างกัน เอาละไปกันเถอะ คราวนี้เราได้กำไรมาเยอะเลย หลินตง เจ้านี่มันสุดยอดมากเลย ชนะการต่อสู้อย่างต่อเนื่องเลย ว่าแต่ตัวอะไรที่ช่วยให้หลินหลางเทียนหนีไปได้งั้นหรอ ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เจอกันครั้งหน้า แม้แต่เจ้าตัวนั้นก็ไม่สามารถช่วยเขาได้อีกแน่นอน หลินตง แม้ว่าหลินหลางเทียนจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของแคว้นต้าเหยียนของพวกเรา แต่การกระทำของเขาพวกเราทุกคนตัดสินใจแล้วว่าจะยืนอยู่ข้างเจ้า ก่อนหน้านี้สถานการณ์คับขันพวกท่านก็ยังไม่ไปไหน พี่น้องกันไม่ต้องพูดอะไรให้มากความหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วพวกเราคือพี่น้องกัน วีรบุรุษน้อยตอนนี้คนของแคว้นเฉินกวงก็ถูกกำจัดแล้ว ค่าคุ้มครองนี่โปรดรับไว้ด้วยเถอะ หืม จุดรวมพลนี้เดิมทีก็เป็นสถานที่ที่เปิดเสรีอยู่แล้ว แต่กลับถูกพวกคนของแคว้นเฉินกวงยึดครองเอาไว้ การกระทำและเจตนาอันชั่วร้ายของพวกมัน เพียงเพื่อเรียกเก็บค่าคุ้มครองนั่น เป็นสิ่งที่ไร้สาระยิ่งนัก ในเมื่อตอนนี้พวกมันก็ได้ตายหมดแล้ว ที่แห่งนี้จึงสมควรที่จะกลับสู่เสรีภาพอีกครั้ง ใครอยากจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้ หรือใครจะไปจากที่นี่ก็ไม่มีใครว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองอะไรแล้ว เขาไม่เพียงมีความสามารถอันโดดเด่นเท่านั้น แต่การกระทำของเขาเป็นที่ยอมรับของทุกๆคนในที่นี่ ช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ ต่อไปนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะมีเสรีภาพเท่าเทียมกัน เฮ้เฮ้เฮ้ แม้จะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้จากคนเหล่านี้ก็ยังตัดสินใจละทิ้งหลินตงช่างเปี่ยมไปด้วยเมตตาและคุณธรรมจริงๆ เฮ้อแย่ชะมัด เสียดายส่วนที่พวกเราได้ให้กับพวกมันไปก่อนหน้านี้ เฮ้ยนี่ทำไมเจ้าไม่บอกพวกเขาไปเล่าว่าส่วนที่พวกนั้นเก็บไว้ก่อนหน้านี้อยู่ในมือเจ้า อีอีเบาๆหน่อย อย่าเพิ่งพูดเสียงดังตอนนี้สิ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สามพันยี่สิบ สามพันสาม เออใช่แล้วเนี่ย พวกนี้เป็นคนของพวกแค้นเฉินกวาง พวกเขาเจ็ดคนรวมกันมีโอสถนิพพานแค่สามพันกว่าเม็ดเนี่ยนะ ของข้าคนเดียวยังมีมากกว่าของพวกเขารวมกันซะอีก ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะขัดสนขนาดนี้ เอานาเอานาแม้ว่าสำหรับข้าโอสถนิพพานพวกนี้จะไม่นับเป็นอะไรได้ แต่สำหรับเจ้าในตอนนี้มันนับเป็นของล้ำค่าหายากอย่างมาก ยังเหลือกระเป๋ามิติของเจ้าหลี่เฉิงที่ข้ายังไม่ได้เปิดดู ของล้ำค่าเพียบเลย เขาคนเดียวมีโอสถนิพพานเกือบ หกพัน เม็ดนะ เฮ้ยแต่การชำระหุ่นเชิดโลหิตจำเป็นต้องใช้โอสถนิพพานถึง สามหมื่น เม็ด ยังขาดอีกตั้งเกือบ สองหมื่น ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่มีวิธีแก้ไขความขัดสนของเจ้าได้หรอกนะ เอาละเอาละดูสิว่ามีอย่างอื่นอีกไหม หือนี่มันสมบัติระดับปฐพีกองแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้านั่นใช้นี่ หืมสมบัติชิ้นนี้นับว่ามีพลังไม่เลวดูเหมือนว่าจะมีสมบัติวิญญาณอย่างอื่นหลงเหลืออยู่ สมบัติวิญญาณชิ้นนี้ดูดีทีเดียวและยังลงอักขระเอาไว้ด้วยนี่มันเคล็ดวิชาระดับกลาง เทพพจสารถาโถมนภา อย่างน้อยก็ยังถือว่าโชคดีอยู่บ้างล่ะนะ เฮ้ยระวังหน่อยสมบัติวิญญาณชิ้นนี้อาจมีตาประทับวิญญาณผนึกไว้ แล้วไงล่ะในเมื่ออยู่ในมือข้าแล้วยังไงก็ต้องลองดูสักหน่อย นั่นมันมีตาประทับวิญญาณผนึกไว้จริงๆด้วย พลังนี่มันดูเหมือนจะสูงกว่าของหลี่เฉิง ผู้ใดกันที่กล้าแตะต้องตาประทับวิญญาณที่ข้าทิ้งไว้หลี่เฉิงเจ้านั่นตายแล้วอย่างนั้นเหรอฮึข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใครในเมื่อเจ้ากล้าฆ่าคนของแคว้นเฉิงกวางมันจะต้องไม่จบง่ายๆแน่ จงใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเจ้าให้ดีข้าจะตามล่าเจ้าข้าจะทำให้เจ้ารู้สึกเสียใจในสิ่งที่เจ้าทำลงไป ร่างจริงของร่างวิญญาณนี้คงจะเป็นเจ้าพี่ใหญ่ของหลี่เฉิงสินะ เมื่อไหร่ที่ข้าเจอตัวเจ้าเมื่อนั้นจะเป็นวันตายของเจ้ามีคนมากมายที่อยากจะฆ่าข้าแล้วเจ้ามันอายุเท่าไหร่กันคิดว่าหลินตงผู้นี้จะกลัวเจ้าอย่างนั้นหรือไง หากว่าเจ้ากล้ามาข้าก็ไม่รังเกียจที่จะฆ่าเจ้าด้วยอีกคน พี่ใหญ่แห่งแคว้นเฉินกวงจะต้องมีของมีค่ามากกว่าหลี่เฉิงเป็นแน่ ถ้าสามารถปล้นจากเจ้านั่นได้แล้วก็บางทีข้าอาจจะมีโอสถนิพพานมากพอที่จะชำระล้างวิญญาณร้ายของหุ่นเชิดโลหิตได้เป็นแน่ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านั่นสามารถผนึกตาประทับวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้คงไม่ใช่คนที่เราจะดูแคลนได้อืมยังไงช่วงนี้ก็จะพยายามทำตัวไม่โดดเด่นจนเกินไปคงจะดีกว่าละนะ เอาเถอะยังไงก็ลองฝึกเจ้าเคล็ดวิชานี้ดูก่อนแล้วกัน วันต่อมา หืมนั่นมันอะไร นั่นมันเคล็ดวิชาของแคว้นเฉินกวงนี่ และเคล็ดวิชานั่นก็คือ เคล็ดวิชาโคชสารถาโถมนภาของหลี่เฉิน ทำไมมันถึงโผล่มาที่นี่ได้อีกล่ะ หรือว่า พวกคนจากแคว้นเฉินกวงจะมาที่นี่เพื่อแก้แค้นน่ะ ถ้าใช่แล้วก็อาจจะเป็นพี่ใหญ่ที่เจ้าพวกนั้นพูดถึงก็ได้นะ หืม นั่นมันหลินตงไม่ใช่หรอ อรุณสวัสดิ์เกิดอะไรขึ้นน่ะ เงาร่างเคล็ดวิชาเทพคชสารถาโถมนภาเมื่อคู่เป็นของเจ้าฝึกงั้นหรอ เอาละเอาละ พวกเราไปหาที่คุยกันก่อนเถอะ เจ้าสามารถเข้าใจเคล็ดวิชาได้อย่างท่องแท้ภายในคืนเดียวนี่นะ นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้วฮึแล้วที่พวกเรายังคงต้องกังวลเกี่ยวกับพี่ใหญ่อะไรนั่นอยู่อีกแล้วแน่ จริงสิ พวกเจ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าพี่ใหญ่อะไรนั่นบ้างหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำหรับความเอื้อเฟื้อต่อทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้ด้วย ทำให้พวกเราสามารถได้รับข้อมูลข่าวสารจากพวกเขาได้อย่างง่ายดาย จากข้อมูลที่ได้รับมาคนจากแคว้นเฉินกวงที่เข้าร่วมสงครามร้อยอาณาจักรมี ยี่สิบ คน คนที่มีขุมกำลังระดับสำแดงเดชขั้นปลาย ฝั่งของหลี่เฉินมีทั้งหมด แปด คน และมีผู้ติดตามพี่ใหญ่คนนั้นมากถึง สิบเอ็ด คน ดูเหมือนพี่ใหญ่คนนั้นจะมีชื่อว่าจินมู่ พลังน่าจะอยู่ที่อีกครึ่งก้าวทะลวงสู่ขอบเขตนิพพานได้ และมีความเป็นไปได้อย่างมากที่อาจจะบรรลุขั้นนิพพานแล้วหลินตงเจ้าน่าจะรู้ว่าระดับนิพพานเมื่อเทียบกับระดับสำแดงเดชขั้นสูงแล้วมันต่างกันมากแค่ไหน พลังการโจมตีสูงสุดของระดับสำแดงเดชขั้นสูงยังทำได้เพียงแค่เผาขนขุมพลังระดับนิพพานเท่านั้น อืม ดูท่าจะยุ่งยากจริงๆนั่นแหละ ดูท่าเจ้าหมอนั่นจะรับมือไม่ได้ง่ายๆแล้วสิ แต่ว่าเจ้ายังไม่ต้องกังวลเรื่องมู่จินนักหรอกนะ จากที่พวกเรารู้มาตอนนี้เจ้านั่นน่าจะอยู่ที่เมืองหยางเฉินคงวุ่นวายอยู่กับการหากุญแจปริศนาโบราณอยู่กะมั้ง กุญแจปริศนาโบราณอย่างนั้นหรอ มันสำคัญอะไรขนาดนั้นเชียวหรือ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายของจินมู่จะเป็นโอสถอะไรสักอย่าง อ๋อ ข้านึกออกแล้ว มันคือโอสถวัฏฏะ ว่ายังไงนะ โอสถวัฏฏะ นี่มันจริงแท้แน่นอนหรือเปล่า โอสถวัฏฏะงั้นหรอ ถ้าข้าได้โอสถนี้แล้วก็จะต้องทำให้ข้าสามารถเกิดใหม่ได้แน่ ข้าจะได้ออกจากสภาวะจิตอสูรได้สักที การฟื้นคืนจุดสูงสุดอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว ทำไมเจ้าถึงดูตื่นเต้นขนาดนั้นล่ะ โอสถนั่นมันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ นี่น่ะคือโอสถที่รวบรวมโดยจอมยุทธขั้นสูงที่เข้าใจหลักการเวียนว่ายตายเกิดเชียวนะ แค่หนึ่งเม็ดเท่ากับหนึ่งชีวิต มันมีพลังมากพอที่จะทำให้สามารถย้อนกลับจากความตายได้เลยละหลินตง ครั้งนี้เจ้าจะต้องช่วยข้า เจ้าจะต้องช่วยข้านะ ช่วยข้าหาโอสถวัฏฐานั่นมาให้ได้ ตราบใดที่ข้าได้โอสถนั้นมา ข้าก็จะมีโอกาสได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ไม่ต้องห่วงทำใจให้สบายสบายเถอะ ฮึฮึนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าเห็นเสี่ยวเตียวดูตื่นเต้นแล้วก็ร้อนรนถึงขนาดนี้ดูท่าโอสถวัฏฐานั่นจะสำคัญกับเขามากจริงๆ ข้าจะช่วยท่านอย่างสุดความสามารถ เจ้าช่างเป็นคนที่กตัญญูเสียจริงๆข้านี่ดูคนไม่เคยผิดจริงๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน ข้าจะไปยังเมืองหยางเฉิน ว่ายังไงนะนี่ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการหลีกเลี่ยงกับเจ้าพี่ใหญ่นั่นไม่ใช่หรอแล้วอะไรทำให้เจ้ากลับตาลปัตรแบบนี้ล่ะหลินตง หลินตงเจ้า พวกเจ้าฟังไม่ผิดหรอกข้าจะไปยังเมืองหยางเฉินตามหากุญแจปริศนาโบราณนั่นตอนที่หนึ่งร้อยสิบสอง หลินตงนี่ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหมนี่เจ้าจะไปยังเมืองหยางเฉิงจริงๆหรอที่นั่นคือที่อยู่ของจินมู่พี่ใหญ่ของเจ้าพวกนั้นนะ เพราะอย่างนั้นไงข้าจะไปที่หยางเฉินเพื่อชิงเอากุญแจปริศนาโบราณนั่นถ้าหากพวกเรามัวแต่กลัวมหาสงครามร้อยแค้นหนึ่งปีหลังจากนี้เกรงว่าพวกเราคงจะไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมแต่สมบัติโบราณที่อยู่ในนั้นจะเป็นโอกาสทองของพวกเรา ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่ด้วยกำลังของพวกเราตอนนี้แล้วข้าจะไปทำธุระบางอย่างก่อนพวกเจ้าเตรียมตัวให้พร้อมรอข้ากลับมาเสี่ยวเหยียนไปกัน นี่หลินตงเจ้าหวังว่าหลินตงคงจะไม่ทิ้งพวกเราไว้แบบนี้นะ ไม่ต้องห่วงหรอกหลินตงจะต้องกลับมาเป็นแน่เขาไม่ใช่พวกประเภทที่ทิ้งพวกพ้องแล้วหนีเอาตัวรอดเพียงลำพังหรอก เสี่ยวเหยียนไม่เจอกันหลายวันเจ้าดูทรงพลังขึ้นมากเลยนี่นาจากคลื่นสัตว์อสูรเมื่อสองสามวันก่อนเจ้าคงจะอิ่มหนำสำราญไม่น้อยละสิ จะว่าไปพวกเราต้องหาที่ซ่อนเพื่อฝึกฝนยังที่ห่างไกลขนาดนี้เลยงั้นหรอก็ใช่นะสิเคล็ดวิชาที่ข้าจะให้เจ้าฝึกฝนนั้นหาใช่เคล็ดวิชาสามัญทั่วไปที่ไหนล่ะหากว่าเจ้าสามารถฝึกฝนถึงจุดสูงสุดได้แล้วก็ร่างกายของเจ้าจะเทียบเคียงกับระดับนิพพานได้เลยเชียวละ จริงงั้นเหรอเจ้าคงจะตอบแทนข้าที่ยอมช่วยเจ้าหาโอสถวัฏฐาสินะ ถึงได้เพิ่งจะเอาของดีเช่นนี้ออกมาเชียวเนี่ย รีบไปกันเถอะ มาเถอะเพื่อช่วยให้เจ้าชิงเอากุญแจปริศนาโบราณมาให้ได้ ร่างนิพพานทองคำนี่เป็นเคล็ดวิชาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเจ้าในตอนนี้ด้วยเคล็ดวิชานี้เจ้าจะสามารถต้านทานพลังของอำนาจเคล็ดวิชาดัชนีของเจ้าได้เพียงเท่านี้เจ้าก็มีพลังมากพอที่จะรับมือกับจอมยุทธขอบเขตนิพพานได้แล้วเยี่ยมไปเลยงั้นช้าอยู่ใยล่ะยังไงข้าก็ไม่กลัวสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในหุบเขาลึกแถบนี้อยู่แล้ว ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเจ้าต้องกระตุ้นพลังแห่งตาบรรพบุรุษกลืนกินให้ถึงขีดสุด จากนั้นใช้เจ้าสิ่งนี้เพื่อฝึกฝนขัดเกลาร่างกายของเจ้า ข้าจะต้องกระตุ้นพลังของเจ้านี่จนถึงขีดสุดสินะจะว่าไปแล้วข้าเองก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยนะ งั้นมาลองกัน เออพลังแห่งนิพพานนี่กำลังแผดเผาข้าทั้งเป็น ร่างสุริยันอัศนียบาตเจ้าอย่าได้ต่อต้านเพลิงแห่งนิพพานเหล่านี้ปล่อยให้มันไหลผ่านร่างกายของเจ้าเพื่อปรับแต่งกล้ามเนื้อและกระดูกของเจ้า แม้ว่ามันจะสร้างความบาดเจ็บอันแสนสาหัสให้แก่เจ้าแต่มันจำเป็นอย่างมากเมื่อยามที่เจ้าต้องการจะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตนิพพานอย่างแท้จริงหากเจ้าไม่สามารถก้าวผ่านอุปสรรคในครั้งนี้ได้เมื่อยามที่เจ้าจะทะลวงขั้นเข้าสู่ขั้นนิพพานอย่างแท้จริงย่อมมีโอกาสที่เจ้าจะทำไม่สำเร็จถึงเก้าในสิบส่วน เออบัดซบเอ้ยงั้นมาลองกันสักตั้งเออ วิถีแห่งการบ่มเพาะไหนเลยจะประสบความสำเร็จโดยง่ายแม้ว่าการฝึกฝนทางด้านร่างกายของหลินตงจะมีพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่กล้ามั่นใจนักว่าเขาจะสามารถฝึกสำเร็จได้จริงๆ ผลจะเป็นอย่างไรก็คงต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาแล้วล่ะณจุดรวมพลของเมืองโบราณ สวรรค์สัตว์อสูรนั่นตัวใหญ่โคตรๆคนพวกนี้เป็นใครมาจากไหนกันนะดันมาตอนที่หลินตงไม่อยู่ซะได้คราวนี้พวกเราซวยแน่คนพวกนี้คงไม่มาดีอย่างแน่นอนณส่วนลึกของหุบเขาสามวันต่อมาหลังจากเผชิญกับความร้อนมหาศาลมาสองวันสองคืนความเจ็บปวดที่หลินตงได้รับก็เพิ่งจะทุเลาเบาบางลงแม้ว่าตอนนี้ข้าจะสามารถมองเห็นแสงสีทองที่ควบแน่นอยู่ในร่างกายของเจ้าเด็กนั่นแล้วก็ตามแต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเกรงว่าการฝึกดำรงต่อไปไม่ได้แน่ไม่มีทางเลือกแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วก็คงยากที่จะรักษาชีวิตของเจ้าเด็กนั้นเอาไว้ได้หลินตงอย่าได้โทษข้าที่ข้านำเอาทรัพยากรของเจ้าออกมาใช้โดยพลการก็แล้วกัน รับนี่ไปซะ ฟูดูเหมือนว่าคลื่นพลังอันทรงพลังกำลังไหลเข้าสู่ร่างกายของข้าเยี่ยมจะได้ลุยให้จบในคราวเดียวเลย สำเร็จร่างแปลงนิพพานทองคำโหก้อนหินใหญ่ขนาดนี้ถึงกับพังทลายเลยเหรอนี่หลินตงข้าละลายใจจริงๆที่จะบอกกับเจ้าว่าตาบรรพบุรุษกลืนกินของเจ้านั้นได้กลืนกินทรัพยากรของเจ้าจนหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยแต่เมื่อเทียบกับเจ้าสามารถฝึกฝนร่างแปลงนิพพานทองคำได้สำเร็จมันก็คุ้มค่าใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วละตอนนี้ข้ารู้สึกราวกับว่ามีพลังที่ไม่รู้จักหมดจักสิ้นภายในตัวข้าและภายนอกร่างกายของข้าอย่างกับว่าข้าได้เกิดใหม่ยังไงอย่างนั้นเลย หืมเกิดอะไรขึ้นในป่าโหนี่มันสัตว์อสูรตัวยักษ์ใหญ่เลยเจ้านี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้าแมงป่องดินที่ข้าเจอในเมืองก่อนหน้านี้เลยสัตว์อสูรระดับสันแดนเดชขั้นสูงอย่างนั้นหรอฮึฮึ มาได้จังหวะพอดีเลยข้าอยากจะทดสอบพลังใหม่ของข้าอยู่พอดี ร่างแปลงนิพพานทองคำสำแดงเดช ฟุบ ฟุบ พุม ฮ่าฮ่านี่มันทรงพลังเกินไปหรือเปล่าเนี่ยข้าแค่ปล่อยหมัดออกไปเท่านั้นเองนะ แต่กลับสามารถทำลายสัตว์อสูรตัวนี้ไม่เหลือซากเลย นี่ขนาดข้ายังไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่เลยนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แน่นอนละเพื่อให้เจ้าฝึกฝนร่างกายนิพพานทองคำได้สำเร็จข้าจำต้องเอาโอสถนิพพานของเจ้าออกมาใช้จนหมด ว่าไงนะ เจ้าทำแบบนี้ได้ยังไง เจ้าโอสถนิพพานของข้าฮะ ถ้าหากข้าไม่ทำเช่นนั้นป่านนี้เจ้าไม่รอดแน่ยังจะหวงโอสถนิพพานอยู่นั่นละ อืมโอสถนิพพานของข้าณจุดรวมพลดูเหมือนว่าพี่น้องที่แสนดีของพวกเจ้าจะไม่สนใจชีวิตน้อยๆของเจ้าเลยแฮะนี่ก็หลายวันเข้าไปแล้วยังไม่มีวี่แววว่ามันจะโผล่หัวออกมาเลยป่านนี้มันคงจะหนีเอาตัวรอดแล้วล่ะมั้ง ไอ้พวกสารเลวเอ้ยแน่จริงก็ฆ่าพวกเราเลยซะสิ ผัว สวะอย่างแกน่ะหุบปากไปซะสวะไร้ค่าอย่างแกมีค่าเพียงแค่ล่อให้ไอเด็กเวรตะไลหลินตงนั่นออกมาตายเท่านั้นละหลินตงอย่ากลับมาเชียวนะคราวนี้มีขุมพลังระดับสำแดงเดชขั้นสูงมาด้วยถึงสามคนเลยนะ และสำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ